สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ทางช่องของ Phuwadon channel ก็ได้มาดูเห็ดครับ อันนี้ก็จะอยู่ที่ ตรงข้ามกับบ้านภูพานทองนะครับ ก็คือจะมีเห็ดต่างๆครับเห็ดป่าครับในช่วงนี้ครับเห็ดก็ออกเยอะมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่ามีเห็ดอะไรบ้างครับ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดต่างๆครับนี่ดูครับ
แม่ค้าใต้ดินเด็กอะไรก็อยากนอน
เยอะเลย <laughs> แม่ค้าเขากำลังนอนหลับอยู่ครับ <laughs>
แปดสิบบาทจ้าแปดสิบบาท เฮ็ดดินแปดสิบบาท
อ่าเนี่ยครับ ถูกๆเลยครับ เยอะมากเลยครับนี่เห็ด เพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็สามารถเข้ามา
เห็ดตะไคร้จานละร้อยค่ะ
อุดหนุนได้ครับ เพราะว่าจะอยู่ทาง ไปอุดรหนองบัวครับ ก็คืออยู่ที่บ้านภูพานทองครับ
ภูภูพันทอง
นี่ครับ ก็จะมีเยอะเลยครับ นอนครับ เดี๋ยวเราจะไปดู ซุ้มต่างๆครับ นี่ครับเห็ด ก็จะมีแต่ดอกสวยๆครับ เยอะเลยครับ
หน่อไม้
อันนี้ก็จะมีหน่อไม้ด้วยครับ
ซับหน่อไม้ไปขั้นหน่อไม้เปรี้ยว
ทำไว้ หน่อไม้ดอง ต่างๆ
อ้างออกไปแล้ว ไม่สมสารเสิร์ฟ
อ่าเดี๋ยวเราจะเดินดูทีละซุ้มกันครับ เห็ดก็จะต่างกันไปครับ ก็จะมี เห็ดต่างๆครับ นี่ครับ กำลังแกงนะครับ นี่ก็เรียกผักอยู่ครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นเห็ดดอกเล็กดอกใหญ่ครับผสมกันไปครับ ก็จะมีเยอะมากครับ เราจะดูต่อไปครับ อันนี้ก็จะเป็นอะไรนะ มีมะกอกน้ำด้วยครับนี่มะกอกน้ำก็มี สำหรับคนที่ ขี่รถไปมาก็สามารถแวะเวียนได้ครับ เพราะว่าจะมีของเปรี้ยวของอะไรต่างๆนะครับ
ใจเย็นใจเย็น
อ่าครับ อันนี้ก็จะมีเห็ด เยอะเลยครับนี่เป็นจานเป็นจานครับ แม่ค้ากำลัง <laughs> จัดวางอยู่ครับ
ไม่ได้ใช้ซ้ำ
นี่ครับ ก็จะมีเห็ดรวมต่างๆ เยอะเลย หน่อไม้ก็มีครับหน่อไม้ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นจุดพักรถครับ ก็คือจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ ร้านน้ำด้วยครับ สำหรับวันต่างๆครับ เพราะว่าส่วนมากจะเปิดเฉพาะวันจันทร์ถึงศุกร์ อาจจะมีเสาร์อาทิตย์ด้วยครับ ก็แล้วแต่ร้านเปิดแต่ละวันครับ วันนี้เราก็ มาดูเห็ดต่างๆครับในวันนี้ครับ เนี่ยครับรถก็กำลังไปมาครับ คนก็จะแวะเวียนเข้ามาเรื่อยๆครับ ในการ ซื้อเห็ดไปแกงครับของแต่ละคนครับที่ผ่านไปผ่านมาครับ อ่าครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องของ Phuwadon channel นะครับ ในการทำคลิปต่างๆครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม